กาญจนบุรี ฮือฮา นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทักทายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ช่วยลูกทีมหาเสียงหมายเลข สาม เขตเลือกตั้งที่ ห้า กาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทิน ชาญวลีกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายศักดา วิเชียรศิลป์ รักษาการมทสาม ผู้สมัครสสหมายเลข สาม เขตเลือกตั้งที่ ห้า นางสาววิสุดา วิเชียรศิลป์ ผู้สมัครสสกาญจนบุรี เขตเลือกตั้งที่ สี่ นายกิติพิชญ์ จันทร์สมบูรณ์ ผู้สมัครสสกาญจนบุรี เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง และคณะ ลงพื้นที่เดินทักทายพบปะประชาชน พ่อค้าแม่ค้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ภายในตัวตลาดเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งมีประชาชนมาขอถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีกันคึกคัก ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีฝากผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย ในเขตเลือกตั้งทั้ง ห้า ขอให้เลือกเพื่อเข้าบริหารประเทศต่อ ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ส่วนที่ศาลาประชาคมสหกรณ์นิคมทองผาภูมิ นายศักดา วิเชียรศิลป์ ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเบอร์ สาม เขตเลือกตั้งที่ ห้า ได้ออกพบปะประชาชนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ก่อนเปิดเวทีปราศรัยชูนโยบายของพรรคภูมิใจไทย เพื่อเป็นข้อมูลให้กับประชาชน ในการตัดสินใจเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีประชาชนเข้าร่วมฟังเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้นายศักดา วิเชียรศิลป์ ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยเบอร์ สาม เขตเลือกตั้งที่ ห้า ได้กล่าวว่าตนเองได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในนามพรรคภูมิใจไทย โดยพรรคภูมิใจไทยได้เข้าไปบริหารราชการได้เพียง สาม เดือน ก็สามารถบริหารราชการได้มากมายตามที่ปรากฏ และนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ได้ประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้แก่ประชาชน ได้ตัดสินใจเลือกอีกครั้ง หากหลังการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครั้งนี้ มีโอกาสได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินต่อ จะต้องทำให้ประชาชนไทย ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอน จึงขอฝากประชาชนในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ ห้า ช่วยเลือกนายศักดา วิเชียรศิลป์ได้เป็นสสอีกครั้ง จะสานงานต่อให้กับประชาชนต่อไป ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน